สำหรับปีนี้นะคะมีกลยุทธ์หลาย
ค่ะ
ๆ กลยุทธ์ค่ะในการดำเนินธุรกิจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของโบรกเกอร์ทองคำค่ะที่มีคนให้ความสนใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะปีนี้
ค่ะ
Ausiris นั้นก็มีการปรับกลยุทธ์เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่ารูปแบบการปรับนั้นจะน่าสนใจเพียงใดติดตามได้ใน
ค่ะ
Money Daily on Tour ค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะรายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากคุณบุญเลิศสิริภัทรวณิชนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Osiris จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกปัดครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยมาในงานด้วยนะคะสำคัญมากเลยเพราะว่า
ครับ
Osiris เนี่ยกำลังมีการ rebrand แล้วก็มีเป้าหมายหรือว่ากลยุทธ์ของการดำเนินธุรกิจทองคำด้วยในปีนี้ซึ่งพอตอนนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของการลงทุนในทองคำนักลงทุนให้ความสนใจมากขึ้นขณะเดียวกันก็มีบริษัทที่เปิดให้บริการเกี่ยวกับลงทุนทองคำมากขึ้นด้วยปีนี้เราบอกว่าเราจะกลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งด้วยเนี่ยเราได้มีการวางแผนหรือว่าการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักกับกลุ่มนักลงทุนยังไงบ้างคะ
เอ่อต้องเรียนว่า Ausiris เนี่ยเตรียมความพร้อมเรื่องนี้มานานนะครับเราเหมือนนักเป็นนักสังเกตนะครับเรามองสังคมมองดูการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจนะครับมองดูว่าโลกปัจจุบันนี้อย่างที่เราประเมินนะครับเรามีความเชื่อว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันมาทางประเทศไทย
อืม ค่ะ อืม
นะครับไม่ว่าด้วยกระแสของการเกิดขึ้นของวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
และ shift fund flow มาทางเอเชียเรื่องของ เอ อี ซี ที่จะเปิดเขตการค้าเสรีหรือแม้กระทั่งเรื่องของภาวะการแข่งขันในการลงทุนของท่านเองนะครับผมมองว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยบริษัทของเราเนี่ยไม่สามารถอยู่นิ่งได้ละนะครับเรามีความจำเป็นต้อง
ค่ะ
rebranding นั่นคือความจำเป็นเรื่องแรกนะครับอันที่สองคือเราก็มองไกลด้วยเรามองไประยะยาวๆด้วยว่า
ค่ะ
Ausiris จะเติบโตอย่างไรนะครับ Ausiris อยู่ในอ่าอ่า position ที่อยู่ในตลาดทุน
ค่ะ
ในตลาดของ ที เอฟ เอ็กซ์ อย่างไรตอนนี้เราเป็น full derivative นะครับเราเราอยากจะเป็นคนที่ specialist ทาง gold อย่าเป็น niche market เราบอกว่าถ้าเกิดเรื่องทองมามาที่เราได้เลย
ค่ะ อืม
เราก็จะเก่งเรื่องนี้
ค่ะแล้วในด้านของการเข้าไปดูแลลูกค้าอย่างทั่วถึงนะคะเรามีการก้าวเข้าไปเตรียมความพร้อมในด้านบุคลากรของเรานักวิเคราะห์ผู้ดูแลนักลงทุน marketing เหล่านี้เนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมเพื่อเสริมศักยภาพของ Osiris ยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนกับคำพูดง่ายๆครับว่าเราก็ think globally นะเราก็ act locally นั่นที่นั่นคือ
ค่ะ
way ของ Ausiris Ausiris พยายามสังเกตเหตุการณ์ที่มามาทั้งหมดเราวิเคราะห์ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มา structure กับโครงสร้างภายในแต่จริงๆแล้วทำไปทำมาเนี่ยเรานโยบายทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้คิดเพื่อใครเลยเราคิดเพื่อลูกค้าอย่างเดียวเราเชื่อมั่นว่านักลงทุนปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
need คือ education อันที่สองคือ need คือความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี่แหละที่เขา
ค่ะ
คาดหวังกับบริษัทที่เขาเกี่ยวข้องอยู่อันที่สามก็คือแน่นอนคือการตัดสินใจ
ค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้คุณบุลเลอร์ได้มองไปที่กลุ่มลูกค้าใหม่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงผู้ลงทุนในทองคำเนี่ยกลุ่มลูกค้าเดิมๆคนอาจจะพัฒนาจากรายย่อยขึ้นมาแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อทองเป็นแบบว่ารูปพรรณหรือทองคำแท่งแล้วก็พัฒนามาเป็น Gold Future แต่ว่ากลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เราน่าจะลุกตลาดไปเนี่ยเรามองไปที่กลุ่มไหนบ้างคะ
หลังจากที่เรามีความชัดเจนในเรื่องของ Target ในก็บอกว่าเป้าหมายก็ดีเรื่องของนโยบายก็ดีเนี่ยสิ่งที่เป็น target และเป็นนโยบายเนี่ยเราก็จะเอามาเป็นเรื่องของ action plan ที่เรามาพัฒนามีตัว product และ solution ที่ที่กับนักลงทุนนะครับนั่นเองความเชื่อในเรื่องของ product ที่มีหลากหลาย กับพัฒนา product ที่มีขึ้น มี Gold Bullion ทองแท่ง มี Saving โปรแกรมที่เราพัฒนา มี Gold อี ที เอฟ เป็น product ระหว่างกลางระหว่าง Gold Bullion กับ Gold Future ผมเชื่อว่า
ค่ะ
สามสี่ สิ่งนี้นักลงทุนตอนนี้ยังไม่มีความเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงว่าจะอยู่กับตลาดทองคำให้ดีได้อย่างไร
อืม
มีประสิทธิภาพได้อย่างไร แล้วหน้าที่สำคัญคือบริษัทเราครับ เราเป็นตัวกลาง เราต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับนักลงทุนครับ
ค่ะเรียกได้ว่านะคะต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าใครนึกถึงเรื่องของการลงทุนในทองคำนั้น Osiris ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากให้มานึกถึง Osiris ด้วยเพราะว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ได้อย่างครบวงจร
เราพยายามครับ จะทำให้เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
<laughs> นะคะ ค่ะก็จะคอยติดตามดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
ครับ
Osiris ด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ